พัฒนาพระครูพิสิทธิ์สรการเจ้าอาวาส หนองบัวเหลือง ตำบลทรงขนองวัดท่าบางคุณขอกราบรัตนาพระมหาสมเกียรติเวสสุวรรณโน เจ้าอาวาสวัดทรงขนอง พิจารณาผ้าบางสุกุลขอกราบรัตนาครับ การเจ้าอาวาสวัดสันเพชรพิจารณาผ้าบางสุกุลขอกราบรัตนาครับ ขอกราบรัตนาพระครูวรดิตฐานุยุทธเจ้าอาวาสวัด ขอกราบพัฒนาพระครูจารุวัฒนกุลเจ้าคณะตำบล ขอกราบรัตนาพระครูสิริชยาภรณ์เจ้าคณะตำบลบ้านใหม่เจ้าอาวาสวัด ทรงพิจารณาผ้าบางสุกุลขอกราบรัตนาครับ หมายรับสั่งที่ 37238 สำนักพระราชวัง 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 เวลา 16.00 น.พระราชทานเพลิง
ประวัติคุณพ่อหนูหรือแพ้วศรีสนิท ชื่อสกุลศรีสนิท พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน แก่เรือตรีแย้มสมุบัญชีกระทรวงทหารเรือ ปู่ชื่อศรีบิดาชื่อสนิท เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2457 เป็นลำดับที่ 1831 คุณพ่อหนูศรีสนิทเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 9 ปีมะเสง พุทธศักราช 2460 ณ บ้านเลขที่ 15 หมู่ 12 ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรคนหัวปี บิดาชื่อนายผ่องศรีสนิท มารดาชื่อนางเพียรแย้มทวี มีพี่น้องร่วมบิดามารดา3 คน คือรับการเลี้ยงดูตามปกติ เวลาคุณพ่อและคุณแม่ไปทำนา ก็จะอยู่กับคุณตาพร้อมแย้มทวี ซึ่งคุณพ่อเรียกว่าพ่อแก่ กิ่งไม้ที่ออกมาละสองข้างทาง เมื่อถึงศาลาพักร้อน ก็พักคุยกับเพื่อนบ้าน เมื่อมีคนตายในหมู่บ้าน ก็มีคนมาบอกขอแรงพ่อแก่ให้รับใช้ประเทศชาติจนสงครามสงบ และได้สมัครเป็นทหารประจำการต่อ ในนามสิบตรีหนูศรีสนิท รับราชการอยู่หลายปีจวบ จนกระทั่งลาออกจากราชการและปลดเป็นทหารกองหนุนเมื่อปีพุทธศักราช 2489 คุณพ่อหนูศรีสนิทใช้ชีวิตคู่กับคุณแม่หงสุยพงพันธ์มีบุตรสาวและบุตรชายรวม 12 คนดังนี้ 1. นายพนมศรีสนิท
ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครอบครัวศรีสนิท ท่านผู้มีเกียรติครับในลำดับต่อไปนี้ เจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้ ขอเรียนเชิญ ขอกราบรัตนา พระเดชพระคุณพระราชวัฒนาดาเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีเจ้าอาวาสวัดบางกระเบาประธานฝ่ายสงฆ์ พิจารณาผ้าบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้ขอกราบรัตนาครับ